<laughs> ยังไม่ไปครับ ห่อเรียบร้อย นี่ บ่บอกดอกว่าหยัง <laughs> เฉลยตอนจับเรียบร้อย จับสลากเรียบร้อย ได้เฉลยให้เบิ่ง พี่จอยไปไส หากะสี่คน นี่เด้อ เถ้าแก่ใหญ่ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพ บรรยากาศดีๆ จักถังหยังเนาะนี่ ถังหยังเถ้าแก่นี่นะ โอ้ เถ้าแก่ก็บ่อยากบอกอีกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวเขาลิขสิทธิ์ <laughs> ของมึนเมาห้ามถ่าย โต๊ะจีนเด้อพี่น้อง มื้อแลงได้สิถ่ายบรรยากาศอีก งามๆ อีกบาดหนึ่ง เมาควันไฟ เห็นอีก เห็นอีก บรรยากาศเที่ยงคืนเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่กำลังสิเก็บเรียบร้อยแล้วเด้อ มื้ออื่นเป็นมื้อใหม่เด้อพี่น้อง สิยังอีกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ยังเป็นมื้อปี 2564 63 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเป็น 64 มื้ออื่น 64 กะต้อนรับปีใหม่เนาะ มื้ออื่น 64 กะต้อนรับปีใหม่ มื้อนี้นี่ส่งท้ายปีเก่า 63 อยู่ ตอนนี้เก็บซะก่อน เพราะว่าพักผ่อนอีก มื้ออื่นนำต่อ <laughs> ตอนนี้คอแห้งแล้ว
อ้าว ข้าวหอมไม่ขึ้นไปเหรอ